สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับหนูคือเก่านะคะ มื้อนี้หนูสิพาทุกคนมาเฮ็ดต้มปลาดุกหม้อปลาร้าจ้า อันดับแรกเราก็ต้องไปหาปลาดุกก่อนนะคะ อยู่ที่ตลาดนัดค่ะมื้อนี้ ย่างหาวัตถุดิบสงสัยเมื่อยค่ะ ก็เลยแวะหาซื้อของรองท้องก่อน อันนี้ก็เป็นร้านโตเกียวประจำตั้งแต่สมัยหนูน้อยๆตั้งแต่สมัยเรียนประถมพู้นน่ะ ร้านนี้หนูบอกเลยค่ะว่าสมัยเลิกเรียนนะคะต้องแล่นมาหาเลยค่ะ เราจะขายอยู่ประมาณห้าบาท แต่ว่าตอนนี้เป็นสิบบาทนะคะ
รสชาติก็ยังคือเก่าค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะ มีไส้เค็มไส้หวาน อร่อยเหมือนเดิมเลย
ก็สิบ่หิวปานใดดอกแต่ว่าสั่งไปหลายหลายนี่ขนาดรองท้องนะนี่พิกัดอยู่ตลาดหนองกี่จ้าเผื่อผู้ใดผ่านมา <laughs> ร้านในตำนานคือกันเดะนี่เปิดตั้งแต่สมัยหนูน้อยๆจนถึงตอนนี้ก็นานเติบอยู่เดะค่ะ เอาล่ะค่ะได้เวลานะคะเรามาเฮ็ดแนวกินค่ำแล้วค่ะ หนูก็เตรียมของล้างปลาล้างอิหยังจัดของรอแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ซื้อมาโลนึงนะคะ โลนึงก็สิได้อยู่สี่โตค่ะ เตรียมเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมกระเทียมเพื่อเป็นการดับคาวของปลาดุกเรานะคะ เครื่องก็จะหลายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่นะคะว่าปลาดุกเนี่ยมันก็สิคาวแรงค่ะ เมนูก็ง่ายๆนะคะ วันนี้แต่ว่าก็เป็นเมนูที่แซ่บเข้าหมดหม้ออีกมื้อแล้วล่ะค่ะ แซ่บเลียตะศอกพู้นล่ะ แล้วเราก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องพวกอิหยังลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มสีสัน แต่ถ้าเกิดว่าเราบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แน่นอนค่ะว่าต้มหม้อปลาร้าก็ต้องมีปลาร้าแม่นบ่ค่ะ อันดับแรกเราก็ใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะ ปลาร้ากลิ่นหอมหอมหอมจนไปถึงข้างบ้านพู้นล่ะ หนูก็สิใส่หลายนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูมักปลาร้าหนูมักกลิ่นค่ะ หนูอยากให้กลิ่นมันแรงๆ เอาให้ข้างบ้านได้ถามเลยค่ะว่าเฮ็ดอิหยังน้อคือหอมแท้ <laughs> หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ปลาดุกของเราลงไปเลยค่ะสี่โตจุกๆสี่โตนี่ก็มีแต่โตใหญ่ๆทุกโตเลยเด้อค่ะ กับข้าวมื้อนี้ก็ง่ายๆปลาดุกสี่โตโลนึงก็เจ็ดสิบบาทเองค่ะ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วค่ะกับข้าวของเรา หลังจากที่เราใส่ปลาดุกลงไปแล้วนะคะ หนูก็สิต้มเอาไว้เลยแบบนี้นะคะ เอาให้มันเปื่อยไปเลย ต้มไปสักพักแล้วนะคะ ก็ลองมาเปิดเบิ่งนะคะกลิ่นหอมบักคักเลยค่ะ อันนี้ก็คือว่าเปื่อยแล้วนะคะ เปื่อยบักคักเลย หลังจากนั้นหนูก็จะมาปรุงใส่แค่ผงชูรสส่ำนั้นก็แซ่บแล้วค่ะ ปิดเตาแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปส่ำนี้ก็เสร็จแล้วค่ะกับข้าวของเราใส่พริกผงบีบมะนาวส่ำนี้ก็กินได้แล้วค่ะปลาดุกเปื่อยจนว่าหัวหลุดพู้นล่ะ เปื่อยแรงค่ะพี่น้องเบิ่งเอาติล่ะ กลิ่นนี่หอมเตะจมูกเลยค่ะ ยืนตักไปก็กลืนน้ำลายไปไหลเอือกอยู่ค่ะตอนนั้น ผู้ใดเคยกินปลาดุกต้มหม้อปลาร้าบ้างคะ เม้นมาบอกแหน่ว่าเฮ็ดคือกันกับหนูบ่ <laughs> แต่อย่างว่าเนาะค่ะ สูตรไผสูตรมัน เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บคือเก่าเนาะ หนูเป็นคนหนึ่งที่ว่ามักกินปลาร้าแรงขาดบ่ได้เลยแหละ เฮ็ดพริกผงซื่อๆหนูก็ต้องใส่ปลาร้านำพริกผงนำเดะค่ะ ลองคิดเบิ่งว่าหนูมักส่ำใด <laughs> หนูก็ตักน้ำแยกเอาไว้ซดนะคะ มันจั่งสะใจ เราก็มาใส่พริกผงแหน่จักหน่อย แล้วก็ตามด้วยบีบมะนาวค่ะ ทุกคนเม้นมาบอกแหน่ค่ะว่าเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมง สำหรับคนที่มักอาหารแบบนี้เบิ่งไปคือสิน้ำลายแตกเนาะค่ะ <laughs>